ความสมบูรณ์แบบที่ถูกหยุดเวลาเอาไว้กับ Final Edition และของแต่งครบแบบนี้ โอกาสดีแบบนี้ คลิปนี้คุณห้ามพลาด สวัสดีครับ11 Superbike นะครับ วันนี้ยืนอยู่กับฮาร์เลย์ที่หล่อที่สุดอีกหนึ่งคันนะครับ Fat Bob และคันนี้ปี 2023 เป็นดำแบบ two-tone เทานะครับ หล่อมากพร้อมของแต่งที่มีให้ครบคัน ไปดูรีวิวพร้อมกันก่อนดีกว่า ยังหล่อเลยครับคันนี้
เนียนกริบทุกจุดพร้อมของแต่งครบกับปี 2023 ชุดโม่งหน้าทรง Memphis Road Warrior ก็ติดตั้งมาเรียบร้อยมือเบรกมือคลัตช์ one finger คลิป handle จาก HDMC โช้คหน้าแบบ Upside Down กันล้มจาก Harley Davidson พักเท้านะครับ HDMC รวมถึงแป้นเบรกนะครับ เครื่องยนต์ Milwaukee X 114 cubic inch สี two-tone นะครับ Vivid Black ตัดกับ Industrial Grey นะครับ ท่อแต่งจาก Bassani Road Race Full System ก็มีให้ คันนี้ไฟเลี้ยวหลังจาก Öhlins พร้อมพิงหลังจาก Harley Davidson นะครับครบๆนะครับ ฝาเดอร์บี้จาก Harley Davidson นะครับพักเท้าหัวเกียร์ครบหมดเลยนะครับ ใส่หัวเทียนจาก Screaming Eagle นะครับ ครบหล่อๆเลยนะครับ ฟังก์ชันการใช้งานแบบครบถ้วน เจ้าของเดียวออกศูนย์และวิ่งน้อยมากเพียงแค่ 6,000 มาเลสเท่านั้นเอง
สวยกริบทุกจุดของแต่งครบคัน 749,000 บาท จะจัดไฟแนนซ์ดาวน์เริ่มต้นเพียงแค่ 79,000 บาท รับดอกเบี้ยพิเศษต่ำสุดทันที ถ้าสนใจติดต่อตามเบอร์โทรที่ผมขึ้นไว้ให้ได้เลยครับ สวยกริบทุกจุดเหมือนเดิมที่เรา 11 โซบายครับ